สบา,บายดีท่านผู้ชมคลิปนี้เราอยู่กันที่แขวงสวนสเขตซึ่งเนื่องจากคลิปที่แล้วทางทีมงานของพวกเราได้มาแนะนา,นาท่านผู้ชมเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในแขวงสวนเขตสําหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนานต่อเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในแขวงสวนเขตเนาะลำดับที่หนึ่งถ้ำพระมณีบ้านมณีราชเมืองไซบุรีแขวงสวัสคิเขตสำหรับถ้ำพระน,น,นี้ตั้งอยู่บ้านมณีราชหัว,วเซบางไฟ ฝั่งเบื้องสวรรณเขตติดต่อกับเขตแดนแขวยงคำม่วนธรรมระมณีที่นี่มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่ยุคสีโคตตะบองและพระพุทธหูปที่ประดิสถานยุ่ณนธรรมที่นี่ยังมีความเกี่ยวข้องกับตำนานการสร้างพระธาตุพนมที่ภูกำพาโดยตำนานได้กล่าวขานไว้ว่าเมื่อครั้งพระญ,ญาณัรรเทินเจ้าพระาปกครองเมืองสีโคต,ตะบองม่วมกับเท้าทั้งห้าได้ทำการก่อสร้างพระธาตุพนมที่ภูกำพาที่ฟั่งขอาแม่น้ำพองเมื่อปีพศแป เมื่อไพ่ฟ้ารัษฎรหูข้าวก็พากันล่างไหลไปยังภูกำพรซึ่งเป็นสถานที่ก่อสร้างพระธาตุพนมบางคนก็ไปเป็นแรงงานช่วยในการก่อสร้างบางคนก็มีทรัพย์สมบัติเครื่องค้ำของคุณก็นําไปบรรจุไว้ในองค์พระธาตุพนมบางคนในที่มีสีไม้ลายมือเกี่ยวกับการพอดแกะสลักก็พากันไปซ้อยจึงเฮ็ดให้มีเหือล่องขึ้นลงที่แม่นมม้ำเซียงไฟเป็นสาย ปรากฏว่าในมือหนึ่งซึ่งเป็นมือสุดท้ายของการก่อสร้สางพระธ,ธาตุพนมได้ปรากฏมีเหอลำหนึ่งความยาวประมาณซาวาได้คนคนซึ่งเป็นผู้เท่าผู้แก่ผู้แสดผู้สาวที่จะเดินทางไปยังพระธาตุพนมโดยในมือของแต่ละคนนั้นได้ถือพระพุทธรูปติดมือไปนําเพื่อจะนําไปบรรจุใส่ในองค์พระธาตุพนมโดยเหอดังกล่าวได้เดินทางมาอดปะทับหนึ่งยุ่งแคมแม่น้ําเซมังฟาด้วยความที่บรรจุผู้คนมาหลายจึงยานเกิดเหอล่ม เมื่อถึงถ้ำนังเก้าจึงได้แบ่งเอาผู้สาวออกไว้ท่าอยยุถ้ำแห่งนั้นโดยต่อมาจึงได้เอิ้นถ้ำนั้นว่าถ้ำสาวเรือเพื่อจะนําเอาผู้เทา่าคูแก่นั้นไปยังจุดก่อสร้างพระธาตุพนมก้อนแล้วจึงกลับมาฮับเอาผูุแซ่คู้สาวที่ถ้ำนั้นไปตามหลังเมื่อร่องเหือมาบ่มพอเท่าใดก็ได้ยินเสียงคล้องที่ดังมาจากทิศท,ที่มีการก่อสร้างพระธาตุพนมบวกกับมีคนที่เหือสวนขึ้นมาแล้วบอกว่าพระธาตุพนมแม่นได้สร้างสําเร็จแล้ว โดยกุ้มคนที่ขี้เหื่อไปนั้นจึงเกิดความเสียใจที่วาตัวเองไปพบทันในการสร้างพระราชนมจึงลืมมัดเสื้อเหือ่อจึงเฮ็ดให้เหื่อนั้นไหลไป่ค้างแก้งหินยาลวนแล้วเพื่อเข้าต่อฟังต่อมาจึงได้พากันเอาเหื่อควบไว้ณที่นั้นโดยปัจจุบันเหื่อลำนังเก้าได้กลายเป็นหินส่วนพระพุทธภูมิที่พากันถือมานำนั้นแม่นได้เอามาบรรจุไว้ที่ถ้ำพระมณีแห่งนี้นี่เอง จึงเกิดเป็นตำนานขล่าวขานกันว่าที่ขัวเซบังไฟมีทำเสาวเรือเสือสาว,วาและรำพระมณีจนมาถึงทุกวันนี้โดยปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัดรรพระมณีบ้านมณีลาดเนื่องด้วยเป็นสถานที่ที่เงียบสงบแต่ละปีจึงมักมีการจัดงานปับจุบัรรม ซึ่งมีผู้คนเข้าห่วมเป็นจำนวนหลายในทุกๆปีสิ่งที่น่าสนใจบ่อนได้มีเพียงทำพระแห่งนี้เท่านั้นโดยห้างจะทำไปทางผิดไ้ประมาณ100ยเมตรยังมีหินแป๊กประหลาดกุ่มหนึ่งที่ยังใหญ่กันดูตามป้าซึ่งยังบสามารถมีผู้ใดหู้ได้ว่าเป็นฝีมือมนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นตามธรรมชาติโดยหินเหล่านี้มีลักษณะคล้ายคือคนใส่กุ๊บใส่หมวก ประชาชนเขตบ้านมณีิลาจึงเอืนว่าหินใสหมวกและยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทางทีมงานของเราเชื่อว่าเมื่อท่านผู้ชมได้มาเามายือนทำพระมณีแห่งนี้ท่านผู้ชมจะรู้สึกสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แปลกใหม่เนื่องจากว่าทำพระมณีแห่งนี้เป็นภูมิสันทานที่ว่าเปลี่ยนโคบเป็นหินดาน่างเพ็่ให้เ่าูซึรู้สึกได้ว่าเป็นภูมิสันธานที่แปลกตา ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดได้มีโอกาสผ่านไปผ่านมาทางบ้านมานิลาแถวปัวเซบางไปก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมัรากับสักการะบุษาพระพุทธภูปท,ที่ธรรมะมณีบ้านมานิลาเมืองไซบูรีแขวงสวรรณเขตซึ่งทางทีมงานเขาบอกได้เลยว่าเมื่อท่านใดมาสัมผัสท่านจะรู้สึกคุ้มค่าแน่นอน ลำดับถัดมาทีมงานเาขาเสนอสถานที่ท่องเที่ยวนองปลาฟ้าบ้านดอนแดงเมืองจำพรแขวงสวรรค์เชษซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีวิวธรรมชาติที่สวยงามสำหรับนองลวงลือนองปลาฟ้าแห่งนี้ว่ากันว่าเป็นนองศักซิ์ซึ่งมีปลาหลายชนิดอาศัยอยู่โดยเฉพาะแม่นปลาฟ้ามีปลาฟ้าอาศัยอยู่นองนี้ถึงสชนิดด้วยกันตามทุ่มเสื้อของชาวบ้านเชื่อกันว่านองแห่งนี้เป็นนองสักซิิที่มีมหิสักลักบ้านอาศัยอยู่ โดยปลาฟ้าที่อาศัยอยู่ในหนองนี้จะบ่มีผู้ใดตะต้องทำหายหรือจับมาทำอาหารถ้าห้าผู้ใดจับปลาฟาในหนองนี้ก็จะมีอันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นจึงเหนให้ปลาฟาอยู่ในหนองแห่งนี้ได้ถือหรับการอนุรักษ์หักษาและมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างนุง่งไรปัจจุบันหนองปลาฟาบ้านรน,นแดงได้รับการพัฒนาให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของแขงสมารบปรเขตและได้มีสื่อเสียง อย่างกวงข่วงหรือเพาะมีทั้งแขกภายในและต่างประเทศที่มาเที่ยวชมจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ก็เพื่อให้อาหารปลาฟ้าและมาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวในมื้อวันพักผ่อนเพราะว่าหนองปลาฟ้าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เงียบสงบเหมาะแก่การมาพักผ่อนอยู่กลางนองยังมีสิมซึ่งเพื่อน,น้นว่าสิ่น้ําสําหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนองปลาฟ้าแห่งนี้ก็ได้ให้ความเคารพนับถือ จะเข้ามากราบบาพราพุทธทุกที่อยู่ภายในสิ่งกางน้ำแห่งนี้ห <het zelf de> นองปลาปลาบ้านราแด่แห่งนี้ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่นอนอยู่ในวงเวนการ <het zelf de> ท่องเที่ยวเมืองจำพร <het zelf de> เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ <het zelf de> ใกล้ๆก,กับหนองปลาฝาน,นี้ยังมีอีกหลายแห่ง สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกันนี้ยังมีวัดเก้าตาเหลวหนองปา่าฝาบ้านนอลแดงพอไต้พิดบวัดนองน้ำจันทร์และดงลิงทั้งสี่สถานที่ท่องเที่ยวที่เก่ามานี้ล้วนแล้วต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเมืองจำพรและยังอยู่โบห้างไกลกันปานใดเมื่อท่านมาเยือนควรไปให้ครบทั้งสี่สถานที่ท่องเที่ยวหนองป่าฟาแห่งนี้ตั้งอยู่บ้านนวลแดงเมืองจำพรแขวงสวรรณเขต อยู่ห่างจากตัวเมืองสวรรคเชิดประมาณ65กิโลเมตรไปตามทางเลขที่13หอดลัก35ให้เลี้ยวซ้ายอีกประมาณ30กิโลเมตรก็จะถึงสถานที่แห่งนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มักรักในการท่องเที่ยวแนวธรรมศาตร์และมักสถานที่ที่สงบนองป่าฟ้าก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ท่านผู้ชมได้มาเที่ยวมาชมกันเมื่อท่านมาที่กลุ่สวรรคิดก็บควรพระที่จะมาณสถานที่นี้ ลำดับถัดมาทีมงานขอพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันต่อที่หอไตาปิดกบัดน้องลําจันบ้านน้องลําจันเมืองจํำพรแขวงสวัสคิเขตซึ่งหอไตพิดกกลางน้ําหลังนี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณศตวรรษที่17เป็นต้นมาโดยการนําพาสร้างของยาธาตุรักคำภาซึ่งหอไตาปิดกกลางน้ําหลังนี้เป็นสถานที่เก็บเมียนหักษาหนังสือพุกใไบาลานทั้งสตู้โดยหนังสือพุกใบาลานที่เก็บหักษาไว้ที่นี่มีทั้งหมดถึง219เรื่อง มี3 2 6มัดและมี2 3 9 1รผู้ประวัติการสร้างหอไต่ปิทุกวัดหนองลำจันทแห่งนี้ผู้เล่าจะขอเล่าให้ฟังย่อๆดังนี้ผู้นำพาสร้างหอไต่ปิทุกหลังนี้คือญาท่านลักคำภาสร้างเมื่อประมาณศตรวรรษที่17เป็นต้นมาโดยเท้าคคำภาเมื่ออายุได้2ปีจึงออกบวชเป็นสามเณรที่วัดหนองลำจันแห่งนี้ต่อมาจึงถงึงส่งตัวไปเฮียนต่อที่ฝั่งขวาแม่นำของคือเข็มมระ อุบลประเทศไทยในปัจจุบันเมื่อศึกษาห้ามเฮียนที่เขมรละในสองปีด้วยเป็นคนที่สลาดลักเลียนสามเนีนคำพาจึงทึกส่งตัวไปเฮียนต่อที่อยุทยาหลังจากที่ไปศึกษาห้ามเฮียนที่กรุงศรีอยุธยาได้ประมาณ5ปีก็อุปสมบทเป็นญาคูโดยอายุครบ30ปีพอดีเมื่อสําเร็จการศึกษาที่กรุงศรีอยุธยาญาคูคำพาขอไปศึกษาต่อที่ประเทศเมียนมาแต่ไฝ่ายส่งบออนุญาต จึงได้เป็นครูสอนที่กรุงศรีอยุธยาเป็นเวลานานพอสมควรจากนั้นจึงได้กร้าลาครูบาอาจารย์เพื่อจะเดินทางกรับมาบ้านเกิดเมืองนอนที่ฝั่งเลาาพร้อมด้วยพระสงค์อีก3องค์ในระหว่างที่เดินทางกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนนั้นแม่นเพื่อนได้พักจำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีและเขีมราชในช่วงที่พักจำพรรษาอยู่นี้เองญาติท่านรักคำภาได้เขียนหนังสือผู้ใบรานบันทึกวิชาอาคมและควมหูต่างๆที่ตนได้ศึกษามา ลงในหนังสือพุใบลานเป็นจํานวนลวงหลายในเวลานั้นเกิดสงครามขึ้นระหว่างกรุงศรีอยุธยากับเวียงจันทร์ทางฝ่ายเวียงจันทร์เสียใสให้กับกรุงศรีอยุธยาและพวกเขาได้ก,กวดตอนเอาผู้คนและทรัพย์สมบัติที่มีค่ากลับไปไว้ทางฝั่ง,ง,งัวแม่น้ำคงด้วยเหตุน,นั้นญาท่านรักคำพาจึงยานหนังสือพุใบลานตกเหี้ยเสียหายไปเพื่อนจึงได้เดินทางมาที่บ้านดงท่าดงทึงพร้อมกับนำหนังสือพุใบลานนั้นมาด้วย หลังจากนั้นจึงได้ย้ายมาที่หนองลําจันทร์จึงได้ซัก่วนอวนต้านภาษาชนบ้านหนองลําจันทร์สร้างหอไต่พิดกุกหลังนี้ขึ้นเพื่อเป็นสถานที่เก็บเมียนหนังสือผู้ใบลานต่างๆดูเชิงหอไต่พิดกุกนั้นมาหอดปัจจุบันแม่นมีหนังสือผู้ใบลานทั้งหมด3ตู้มี219เรื่องมี3 2 6มัดและ391พกผู้ซึ่งเป็นการบันทึกเกี่ยวกับ พญะก่อนลำนิทานวิชาอาคมและพระธรรมคำสอนตา่ตางๆส่วนสาเหตุที่ภูหอไตยปิดกกกางหนองน้ำนั้นก็เพื่อว่าโบ้ให้ซัดขึ้นไปกัดกินและทำลายคำพีหนังสือผู้ใบาลานที่อยู่ึงหอไตพิโกนั้นโดยหลังจากนั้นยาคูคำพาจึงได้กลับไปกรุงศรีอยุธายาอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับนามนยุษยใหม่นับตั้งแต่นั้นมาจึงได้นามนุษย์ว่ายาทลักคำภาเป็นต้นมา และเป็นผู้สำเร็จครองทาวิปัสสนากรรมฐานขั้นสูงแต่และมือแม่นเพื่อนสั่นเข้าเพียงค้าเดียวแต่ละค้าสั่นบบเกินสิบคำแต่ละคำแม่นเคี้ยวให้และเอียดแล้วเพื่อนจึงกืนและยังก่าวกันว่าเพื่อนสามารถฟังภาษาสัตว์ได้และสื่อสารกับสัตว์ได้ต่อมาประมาณช่วงปี1972สมัยเกิดสงครามญาติเอกรักษในเราได้มีเหตุการณ์อันสำคัญเกิดขึ้นกับบ้านหนองลำจันแห่งนี้ โดยเฮือบินทีซาเปตของฝ่ายวิ่งจันได้มาทิ่มระเบิดเฮดให้บ้านเฮือนของปะชาชนบ้านหนองลําจันร์150าหลังคาเฮือนถูกเผาทําลายจนมดแต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ก็คือวัดหนองลาจันทแห่งนี้ถึงแม้ว่าจะมีระเบิดตกลงมาอย่างหลวงหลายแต่ระเบิดนั้นกับโบแตกแม้แต่ลูกเดียวเหตุการณ์นี้เฮดให้เกิดความอัศจรรย์ใจแก่ปะชาชนภายในบ้านเปลี่ยนยังยิ่งปัจจุบันระเบิดที่ตกค้าง ในวัดแห่งนี้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บางส่วนก็คือเก็บกู้ไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้เองจึงเฮ็ดให้มีซื่อเสียงขึ้นซื่อลือซาไปย่างกวงขวงและถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะเข้ามาภายในวัดนี้แม่นทุกคนต้องได้พดเกิดไว้ทางด้านนอกวัดและผู้ยิ่งต้องแม่นได้นุ่งสิ้นเข้ามาก่อนจะขึ้นไปถึงหอตาชิดกแม่นต้องได้มาบูซาเอาขันห้า และผ่าเบียงบ้าก่อนจะปิดไปเพื่อเป็นการสมมาคารวะคอเที่ยวชมจากครูบาอาจารย์รุ่นก่อนเมื่อขึ้นมาถึงหอไตปิฎกแม่นต้องได้ย่างเวียนหออหอใตปิฎก์สามหอะเพื่อเป็นการขอคำมาคารวะต่อครูบาอาจารย์ก่อนจะเข้าชมทางด้านใน อยู่ใกล้กันกันกบหอไต่ปิรกยังมีหอแจกที่เฮ็ดด้วยไม้อีกหนึ่งหลังเป็นทรงรลาวไว้ให้ท่านผู้ชมได้มาศึกษาเที่ยวชมความสวยงามถ้าหากท่านใดได้มาที่แขวงสวรรค์เมืองจำพรก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมที่หอไตปิรกวัดหนองลำจันแห่งนี้ ัดมาจะกหอไตพิทก์วัดนองลำจันเพียง1งกิโลเมตรยังมีสถานที่หีงหนึ่งที่กันว่าดงลิงสถานที่ก็ตั้งอยู่บ้านดงเมืองเมืองจําพรแขวงสวรรคิเขตโดยดงลิงแห่นี้เป็นที่อยู่อาศัยของลิงนับพันๆตัวเชื่อกันว่าลิงที่อาศัยอยู่สถานที่แห่งนี้คือเป็นลิงเจ้าที่ที่ว่าปกปักหักษาปศักสิทธิ์แห่งนี้คือว่าเป็นสถานที่ตั้งของมหิสักลักบ้าน เพราะฉะนั้นจึงบมีผู้ใดกล้าฮ็ดอันตรายลิงพวกนี้เพราะเชื่อกันว่าถ้าทำลายลิงพวกนี้จะมีอันเป็นไปในแต่ละปีลิงเหล่านี้ออกแม่ให้ลูกเป็นจำนวนลวงลายเพื่ให้ความต้องการอาหารเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นท่านผู้สมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาดงลิงก็อย่าลืมมาให้อาหารซื้อขนมหรือซื้อกล้วยมาฝากลิงใด ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่นิยมมาดงลิงแห่งนี้แม่นมาให้อาหารลิงแล้วก็พาลูกหลานมาเที่ยวมาชมมาศึกษาชีวิตการเป็นอยู่ของลิงเนาะในทุกๆปีแม่นมีคนมาเที่ยวโดงลิงนี้เป็นจํานวนหลายเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งเนาะยกตัวอย่างว่าวัดหนองลำจันทร์ที่อยู่ใกล้กันกับดงลิงแห่งนี้เพียง1นกิโลเมตรเท่านั้น ในจุดนี้เพื่อนยังสร้างหัวไม้ไว้สาหรับนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวชมธรรมชาติมาให้อาหารลิงและก็มาย่างลินครับสำหรับครันผู้มที่อยากมาเที่ยวลินอยากมาพักผ่อนพาครอบครัวมาลินมาเที่ยวก็มาได้เนาะที่ดงลิงบ้านดงเมืองเมืองจำอนแขวงสวรคเพชเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การเที่ยวลินพักผ่อนและก็มาให้อาหารลิง สิ่งที่สําคัญเมื่อท่านไม่มาเที่ยวดงลิงแห่งนี้ก็จะลืมพักษาความสะอาดความ,ามเป็นระเบียบเพียบร้อยช่วยกันเอามาปิดท้ายคลิปนี้ก,นกันกับสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์นั่นก็คือพระธาตุพนมน้อย สถานที่ตั้งอยู่บ้านดงท่าดงในเมืองอุทุมพรแขวงสวรรคเขตห่างจากเซโนไปตามทางเลขที่สิประมาณ30กิโลเมตรสำหรับพระธาพนมน้อยแห่งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบูหานสถานที่มีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรสีโคตะมองและมีความเกี่ยวข้องกับพระธาพนมที่ฟังขวาแม่น้ำคลอง เมื่อปี2015ได้มีการค้นพบหลักฐานสำคัญเป็นศิลาจารึกที่บันทึกอยู่ถึงหน้าก้อนอินจีที่บันทึกโดยสามเมนเออีได้ให้รู้ว่าพระธาตุพนมน้อยองค์นี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช1238โดยคำนวณแล้วพบว่าพระธาตุองค์นี้สร้างขึ้นได้มาประมาณ1,300กว่าปีมาแล้วพระธาตุพนมน้อยหรือพระธาตุท่านพนมปฐมรัตนเจดียแห่งนี้ มีลักษณะเป็นหูปสี่เหลี่ยมยอดธาตุเป็นหูบยอดดวงปีมีการแกะสลักหูปคนไว้ทั้งสี่ด้านความสูงประมาณ8เมตรฐานของพระธาตุกว้างประมาณด้านละ3เมตรโดยพระธาตุนั้นมีกำแพงอ้อมทั้ง4ด้านด้านละ6เมตรโดยทุกๆปีจะมีการจัดงานบุญนมัสการพระธาตุพนมน้อยขึ้นในเดือน3เพียงของทุกๆปีพร้อมกันกับการจัดงานนมัสการพระธาตุพนม พระธาตุสีโคตตะบองพระธาตุพุนและพระธาตุอื่นๆอีกหลายแห่งถ้าหากบ่าานาผู้ทรท่านใดอยากมาศึกษาประวัติศาสตร์หรือมาเที่ยวชมหรือมากราบสักการะบูชาพระธาตุพนมน้อยก็มาได้สถานที่ตั้งยุ่บ้านดงท่าดงในเมืองอุทุมพรแววงสวรรค์เขตห่างจากเซโน,โนไปตามทางเลขที่สิประมาณ30กิโลเมตร